สวัสดีครับพบกับช่อง DLine นะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 4 เดือน 9 กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับ ครับผมวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศอยู่ 2 สภาพอากาศนะครับ มีหิมะตกหนักมากช่วง 13:31 ถึง 14:31 และถุงทราย 18:22 ถึง 19:22 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเขตจับกันเลยครับผม มาดูที่เขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับผม ครับสภาพอากาศหิมะตกหนักมากครับโปเกมอนก็มีตามนี้เลย ครับเราไปดูในเขตจับระดับต่ำถุงทรายกันต่อเลยนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาต่อในเขตจับระดับสูงกันต่อเลยนะครับผม สภาพอากาศถุงทรายในเขตจับระดับสูงโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย เราไปต่อในเขตจับระดับสูงหิมะตกหนักมากกันต่อครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผมตัวน่าสนใจก็คือนกวายนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้บ๊ายบาย